Petrochemical ของขวัญจากอ่าวไทย จากแหล่งก๊าซธรรมชาติที่อ่าวไทย เราพัฒนาจนได้เป็นปิโตรเคมี ซึ่งมอบสามคุณค่าอันยิ่งใหญ่ พร้อมความคุ้มค่ามหาศาล ให้คุณ ให้ทุกคน ให้ประเทศไทยของเรา คุณค่าที่หนึ่ง ลดการเบียดเบียนทรัพยากรธรรมชาติ เหตุผลหนึ่งที่ปิโตรเคมีถูกผลิตขึ้น ก็คือ เพื่อทดแทนวัสดุธรรมชาติที่หายาก หรือใกล้จะหมดไป หรือเพื่อสร้างสรรค์วัสดุใหม่ๆ ที่ไม่มีในธรรมชาติ และที่สำคัญ ผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีใช้วัตถุดิบน้อย แต่สามารถผลิตได้ในปริมาณมาก นอกจากนี้ ผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมียังแข็งแรง ทนทาน เช่น เก้าอี้พลาสติก หากโดนน้ำ โดนลม โดนแดด โดนขีดข่วน โดนกระแทก เก้าอี้พลาสติกก็ยังคงสภาพดี ใช้งานได้ยาวนาน คุณค่าที่สอง ยกระดับคุณภาพชีวิต ผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมี มีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรา อยู่รอบตัวเราทุกหนทุกแห่ง ช่วยให้ชีวิตเราสะดวกสบายมากขึ้น ไม่เชื่อ มาดูกัน ถุงช้อปปิ้ง ผลิตจาก แอล ดี พี อี มีความคงทนและสวยงาม
อืม
ผ้าอ้อมสำเร็จรูป มีส่วนผสมของโพลิเมอร์ เพิ่มความสะดวกสบาย
อืม
เสื้อผ้าผลิตจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์ ใส่สบาย รีดง่าย ช่วยประหยัดพลังงาน ปิโตรเคมียังมีบทบาทสำคัญในทางการแพทย์ ซึ่งช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตด้านสุขอนามัย และการรักษาพยาบาลให้ดีขึ้น โดยจากเดิมเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ส่วนใหญ่ ผลิตจากแก้ว ยาง และโลหะเป็นต้น แต่ปัจจุบันนี้ได้เปลี่ยนเป็นวัสดุปิโตรเคมีจำพวกพลาสติกแทน เพราะมีข้อดีกว่าคือ ต้นทุนต่ำกว่า ราคาจึงถูกลง และขนส่งได้สะดวกยิ่งขึ้น เนื่องจากน้ำหนักเบาไม่แตกหักง่าย ทำให้การบริการทางการแพทย์เข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น นอกจากนี้ด้วยคุณสมบัติที่ขึ้นรูปได้ง่าย จึงสามารถสร้างสรรค์เป็นนวัตกรรมทางการแพทย์ได้อย่างหลากหลาย เช่น ผลิตเป็นอวัยวะเทียมได้ ช่วยให้คนเราใช้ชีวิตได้เป็นปกติ และมีอายุยืนยาว คุณค่าที่สาม พัฒนาเศรษฐกิจไทยให้ก้าวหน้า อุตสาหกรรมปิโตรเคมี วางรากฐานในประเทศไทยมาแล้วกว่า สามสิบ ปี เริ่มตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ไทยได้มีการนำก๊าซธรรมชาติจากอ่าวไทย เพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า หลังจากนั้นได้มีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ ห้า เกิดขึ้น โดยมีเป้าหมายหลักในการพัฒนา Eastern Seaboard ให้เป็นฐานเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมใหม่ของประเทศ ซึ่งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาได้เกิดผลพลอยได้จากการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคในพื้นที่ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนตั้งโรงงานอุตสาหกรรม ทั้งระบบการคมนาคม โครงข่ายถนน รถไฟ ซึ่งช่วยสร้างความสะดวกสบายให้ประชาชน และดึงดูดให้เกิดการลงทุนมหาศาลตามมา ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โรงแยกก๊าซแห่งแรกเริ่มดำเนินการ ทำให้สามารถแยกก๊าซออกมาได้เป็น ก๊าซหุงต้ม และวัตถุดิบปิโตรเคมี ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นในการนำทรัพยากรอันมีค่ามาใช้พัฒนาต่อยอดอีกครั้ง แล้วก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โรงงานปิโตรเคมีแห่งแรกเริ่มดำเนินการ โดยได้สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจอุตสาหกรรม เกิดการพัฒนาและการขยายตัวของอุตสาหกรรมแขนงต่างๆ ทั้งอุตสาหกรรมปิโตรเคมี และอุตสาหกรรมต่อเนื่องที่มีบทบาทสำคัญต่อภาคเศรษฐกิจไทย ได้แก่ อุตสาหกรรมยานยนต์ อุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้า อุตสาหกรรมการแพทย์ อุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์ อุตสาหกรรมก่อสร้าง และอุตสาหกรรมเกษตร จนทุกวันนี้ เกิดโรงงานอุตสาหกรรมปิโตรเคมี และอุตสาหกรรมต่อเนื่องถึง สามพัน โรงงาน ส่งผลให้เกิดการจ้างงานทั่วประเทศมากกว่า สามแสน คน และจากการที่เรามีอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเอง จึงทดแทนการนำเข้าช่วยประหยัดเงินตราได้ปีละไม่น้อยกว่า สามแสน ล้านบาท ไม่เพียงเท่านี้ ผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีและอุตสาหกรรมต่อเนื่อง ยังสร้างรายได้จากการส่งออกให้กับประเทศไทยได้ถึง ห้าแสน ล้านบาทเลยทีเดียว เป็นความคุ้มค่ามหาศาลทางด้านเศรษฐกิจ ทั้งในระดับบุคคล ชุมชน และประเทศชาติ และสามคุณค่าหลักๆของปิโตรเคมีนี้ ก็เปรียบเสมือนของขวัญจากอ่าวไทย ที่สุดคุ้มค่าแก่คนไทยและประเทศไทยของเรา อย่างไรก็ตาม ปิโตรเคมีจะมีคุณค่าแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้ของเรา ติดตามได้ในตอน ปิโตรเคมี ใช้ถูกวิธีคุณค่าไม่รู้จบ